สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่างเปิ้ลนะครับ อยู่กับการติดตั้งแอร์นะครับ นี่ครับ Midea เอ็ม เอส เอ็น อี สิบสาม นะครับ ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับผม อ่าก็มีทั้งเซตนี้เลยเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ใช้น้ำยา อาร์ สามสิบสอง นะครับ น้ำยารักโลกนะครับผม เดี๋ยวกลับกล้องแป๊บหนึ่ง เอ่อไอตัวนี้นะครับก็จะเป็นฟินดำนะครับ ฟินดำเนาะ แล้วก็มี อ่า anti bacteria นะครับ แอนตี้ไวรัสด้วยนะครับ อ่าไอตัวนี้นะครับรุ่นนี้เนาะ มันจะเป็นเนี่ย เอ ไอ Eco Master นะครับ มันก็จะมี เป็นเรื่องปกติของอ่าไอ อินเวอร์เตอร์อยู่แล้วนะครับ เอ ไอ หรือไม่ เอ ไอ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ เอ ไอ ตัวเนี้ยมันสามารถใช้ Wi-Fi ด้วยนะครับ ในการควบคุมในการ control นะครับผม แต่ว่าต้องซื้อเพิ่มนะครับผม ซื้อเพิ่มเนาะ ซึ่งไอตัวเนี้ยเบื้องต้นเนี่ยช่างเปิ้ลมาติดไว้แล้วนะครับ เป็นแอร์มือสองนะครับ นี่ ติดไปแล้ว ปรากฏว่าคอยเย็นเปิดไม่ติดนะครับ ก็คือ ไฟกระพริบสามครั้งนะครับ เราก็จะต้อง ยกตัวนี้ขึ้นแทนนะครับ แล้วก็ไปถอดตัวเดิมนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้าง อ่าได้แล้วครับตัวเครื่อง midea นะครับ Hyper Graphene นะครับ ก็คือ ฟินคอยสีดำเบอร์ห้านะครับ สติ๊กเกอร์เบอร์ห้านะครับ นี่ฟินสีดำนะครับผม ให้ท่อนะครับ ให้ท่อขนาดสองสามมาหนึ่งม้วนนะก็จะประมาณสี่เมตรนะครับ ต้องติดตั้ง อย่างน้อยสามเมตรนะครับ ไม่งั้นหมดประกันทันทีนะครับผม วันเดือนปีที่ผลิตนะครับก็คือ ศูนย์แปดศูนย์สองหกแปดนี่เองกุมภานี่เองนะครับ แล้วก็นี่ครับ ก็จะเป็นกระบอกสำหรับเจาะปูนไม่ใช่ดิ เจาะปูนเสร็จแล้วเอาตัวนี้ยัดไว้นะครับ แล้วก็ คอสำหรับท่อออกนะครับ แล้วก็ เทปพันสองสอง สองม้วนนะครับ แล้วก็ ดินน้ำมันนะครับสำหรับอุดรูนะครับนี่ก็จะคอยร้อนก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปยกแทนตัวนู้นนะครับ ตัวนี้เราติดตั้งไว้แล้วนะครับ เราจำเป็นจะต้อง แก้ไข เพราะว่าระยะ ห่างของขาเนี่ยไม่เท่ากัน ตัวนี้มันห้าสิบเซนนะครับผม ต้องไปวัดว่าของ อ่า ตัว midea เนี่ยมันกว้างเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ขาตัวนี้ใช้สี่สิบห้านะครับ สี่สิบห้าเซนเนาะ ก็ดึงออกมาแล้วครับ ดึงออกมาแล้วก็อาจจะไม่สุดหรอก เพราะว่า เนี่ยครับ ก็ได้อยู่นะครับ เกือบยี่สิบเซนนะครับผม ส่วนรูแรกๆเราเจาะเนี่ยมันเป็นโพรงข้างในเลยนะครับ เป็นโพรงข้างในจำเป็นจะต้องยึดที่เสาเสาคอนกรีตครับ ยึดเสาคอนกรีตแล้วเราก็เจาะรูตรงผนังอะแล้วก็ค่อยลงมาเนาะ ปึ๊บแล้วก็ค่อยเลี้ยวเลี้ยวนะครับ ก็อาจจะกินผนังฝั่งนี้แหละ เพื่อที่จะเข้า จุดต่อท่อนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราต้องยกตัวนี้ลงก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาวัดตัวนี้ก่อน ระยะห่างของขานะครับ สี่สิบห้าเซนนะครับผม ขอบนอกกับขอบนอกเนาะ สี่สิบห้าเซนนะครับ แล้วก็ ขาห่างจาก ท่อนะครับ ก็จะยี่สิบเซนนะครับผม ขาแรกนะ เนี่ยครับ เนี่ยเนี่ย สิบแปดเซนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรายกไปแทนตัวเดิมแล้วครับ
เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของคอยล์เย็นกันนะครับผมเนี่ยอุปกรณ์มาตรฐานก็จะมีรีโมทมีฟิลเตอร์นะครับแล้วก็มีถ่านรีโมทแล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับส่วนตรงกล่องนะครับก็จะมีขั้นตอนการติดตั้งนะครับเปิดยึดเพลทเปิดหน้ากากต่อสายไฟนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะมี Eco เนาะแล้วก็ มี คิว อาร์ Code นะครับสำหรับยิง คุยกับ Media Center นะครับ Call Center นะครับผมนี่หน้าตาก็จะสะสวยพอสมควรเลยนะครับผมนี่ขนาด หมื่นสามพัน บี ที ยู เนาะเดี๋ยวเรามาดูวงจรนะครับวงจรตัวนี้นะครับสำหรับ ติดต่อผ่านมือถือนะครับก็คือ เอ ไอ ของมันนั่นแหละนะครับ แล้วก็ไฟเข้าคอยเย็นนะครับผมซึ่งปกติแล้วแอร์ทั่วไปจะมีสาย วี ซี ที นะครับสำหรับต่อไฟเข้าเนาะแต่ค่ายนี้ไม่มีมาให้นะครับผมส่วนหน้ากากนะครับก็คงต้องเจาะรูทางด้านขวานะครับเพราะว่าเราต้องการเอาท่อออกด้านขวานะครับผมอ่าส่วนตัวนี้เป็นเพลทเก่านะครับของมิตซูนะครับเพื่อนๆนะเราเล็งไว้แล้วนะครับว่ารูโฮซอเนี่ยเจาะประมาณไหนแล้วก็เพลทใหม่เนี่ยมันใช้ไม่ได้กับรูที่เราเจาะเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะครับเมื่อสามวันก่อนมีน้องมาช่วยเจาะนะครับ
ไม่ต้องหรอกนะ
นี่ไงเป็นไงจุดไปสามสิบรูนะครับรูตรงแค่สี่รูเองนะครับผม <laughs> สุดยอดสุดยอดเลยนะครับผมดีนะช่วยแค่นี้ถ้าช่วยจนถึงจบงานนี่แย่เลยนะครับผมอ่าส่วนแผ่นเพลทนะครับก็ก็จะมีจุดต่างๆนะครับก็ ก็ให้มาดีพอสมควรเลยนะครับเพลท เพลทของค่ายนี้นะครับผม อ่าเมื่อเราติดตั้งแล้วนะครับนี่ก็ใช้รูเดิมนะครับโดยเน้นเอียงหนึ่งเซนติเมตรทุกๆหนึ่งเมตรนะครับผม อ่าแล้วก็ไปดูคอยล์ร้อนนะครับผม ตอนนี้เราเดินเครื่องแล้วนะครับคอยร้อนนะครับผมนี่ก็จะออกมา ตรงๆนะครับ ขนานมากับเสา คอนกรีตนะครับอ่า แล้วเมื่อมาดูท่อนะครับผมเราจะให้เลี้ยวขวานะครับแล้วก็ม้วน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 อย่างนี้แหละครับเพราะว่าเพราะว่าลูกค้าเนี่ยต้องการให้เราใช้ท่อสี่เมตรเต็มเลยนะครับเราก็จะไม่ตัดเนาะ ไม่ตัดไม่งอไม่ดัดอะไรทั้งสิ้นเราก็ใช้ผ้าเทปพันได้ประมาณนี้ครับโอเคนะครับขอบคุณที่ชมจนจบนะครับผม